สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลนะครับหากพูดถึงลีกฟุตบอลซึ่งมีคนติดตามเยอะที่สุดก็ต้องลีกของอังกฤษ English Premier League ซึ่งจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เพิ่งไปคว้าแชมป์กับฤดูกาลล่าสุดนะครับ เขาบอกว่าเสน่ห์ของบอลอังกฤษก็คือความแฟร์ยุติธรรมเกมเล่นกันรุนแรง แต่เล่นกันด้วยสปิริตทุกอย่างโปร่งใสไม่มีการล็อกผลอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่มาวันนี้ลีกอังกฤษโดนด่าเละ โดนแซวว่าคนที่มีอำนาจควรจะไปซื้อแว่นใหม่ ข้อหา จงใจ แกล้ง จิ้งจอกไทย หลังจากคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษเมื่อฤดูกาลก่อนปีนี้จิ้งจอกสยามเจองานหนักครับทุกทีมก็อยากจะล้มแชมป์เก่าแถมแฟนบอลจำนวนมากเริ่มรู้สึกว่าเนื่องจากทีมมีเจ้าของเป็นชาวต่างชาติชาติเจ้าถิ่นก็อาจจะไม่พอใจกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกินหน้าเกินตาหรือไม่ เพราะว่าหลังๆเวลามีจังหวะ 50-50 เลสเตอร์เจอพิษจากการตัดสินตลอด เสียจุดโทษหรือแม้แต่การเข้าบอลของทีมซึ่งดูเหมือนไม่มีอะไรกรรมการก็ชักใบแดงไล่ออกจากสนามมาแล้วและแม้สมาคมฟุตบอลอังกฤษจะมีโอกาสดูภาพช้าหลังเกมซึ่งถ้าดูแบบแฟร์ๆจะเห็นว่ากรรมการตัดสินผิดไอ้ใบแดงที่มันแจกกันในสนามเนี่ยมันย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้แต่อย่างน้อยโทษที่โดนแบนถึง3นัดที่มาพร้อมกับใบแดงก็ควรถูกยกเลิกซะแต่ปรากฏว่าไม่มีการเปลี่ยนคำตัดสินใดๆทั้งสิ้นครับก็ต้องสู้กันต่อไปและหวังว่าความไม่ยุติธรรมนี้จะรวมใจให้นักเตะร่วมกันจัดไปให้ผลงานดีกว่าตอนนี้ซึ่งอยู่อันดับที่ 15 ซึ่งตามมาด้วยคำถามยอดฮิตฮะปีนี้เกิดอะไรกับเลสเตอร์เพราะว่าฤดูกาลก่อนแข่ง38นัดชนะ23แพ้แค่3แต่ปีนี้ผ่านไปแค่ครึ่งทางแพ้ไปแล้ว9มากกว่าปีก่อน3เท่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเป้าหมายของเลสเตอร์นั้นไม่เหมือนพวกบาเยิร์นของเยอรมันปารีสแซงต์แชร์กแมงของฝรั่งเศสยูเวนตุสของอิตาลีหรือบาร์เซโลนาของสเปนทีมพวกนี้เป้าหมายคือต้องเป็นแชมป์ทุกปี แชมป์ไม่พอด้วยนะต้องเล่นสวยงามประทับใจอีกเพราะในอดีตเนี่ยหวังแค่อยู่รอดปลอดภัยแต่ดันได้สิ่งที่ดียิ่งกว่าฝันซะอีกมันเหมือนยังไงฮะมันเหมือนคนทำงานครับที่ฝันอยากจะได้เงินเดือนสักเดือนละ 80,000 บาทวันดีคืนดีประสบความสำเร็จได้เงินมา400ล้านบาทสำหรับคนส่วนใหญ่ไอแรงบันดาลใจความกระตือรือร้นก็คงจะลดลงตามธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติของจิตวิทยานะครับในทางกลับกันคุณผู้ชมทัวร์นาเมนต์ที่โหดที่สุดในโลกอย่าง UEFA Champions League ที่รวมเอาแชมป์จากทุกชาติในยุโรปมาซัดกันนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ยอดทีมอย่างแมนยูไนเต็ดและก็สเปอร์จากอังกฤษปอร์โต้แชมป์จากโปรตุเกสกาลาตาสรายแชมป์จากตุรกีเคยตกรอบแรกหรือว่ารอบแบ่งกลุ่ม32ทีมมาแล้วแต่เลสเตอร์ในปีนี้กลับชนะถึง4นัดเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายอย่างสุดยิ่งใหญ่ในฐานะแชมป์กลุ่ม เพราะอะไร วงในบอกผมมาครับว่านักเตะรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่ายังไม่เคยได้แชมป์รายการ UEFA Champions League มาก่อน ซึ่งตอนนี้ผู้บริหารของเลสเตอร์ก็ได้ย้ำกับนักเตะไปแล้วว่า หากคุณอยากเล่นในเวทีที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ผลงานในลีกอันดับคุณก็ต้องดีด้วยนะ ก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับให้กับเจ้าของชาวไทย แต่ที่แน่ๆครับปีนี้แฟนๆจิ้งจอกสยามหวังไม่มากฮะก็เคยครองบัลลังก์อังกฤษไปแล้ว ปีนี้มักน้อย ขอแค่เป็นแชมป์ยุโรปแล้วกันครับ <laughs> ดูแล้วก็เหนื่อยใจนะครับ แล้วก็ในโลกโซเชียลก็มีการตั้งประเด็นว่าสมมุติ ว่าถ้าเกิดเจ้าของสโมสรไม่ใช่คนไทย ทางสมาคมอาจจะช่วยเหลือมากกว่านี้หรือไม่นะครับ แต่ล่าสุดผู้บริหารไทยบอกว่าไม่เป็นไร สิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้เราสามัคคีกันมากยิ่งขึ้น และก็สู้ต่อไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ขอให้ความยุติธรรมมีในโลกบ้างก็ดีนะ สวัสดีครับ